เวลาไปกู้เงินที่แบงก์อะเพื่อมาทำธุรกิจอะเหมือนไปรายการ Shark Tank ป่ะ
เหมือนเลย
เหมือนป่ะ
เหมือนละเอียดกว่า แต่ว่าแบงค์เขาไม่จี้ถาม <laughs> แบงค์ก็ไม่ถามคุณมา Shark Tank นะ
บริษัทมีทั้งหมดกี่คนครับทำมา 9 ปีแล้วหยุดเป็นเพราะอะไรครับ
แล้วระบบที่เราทำทำอะไรบ้างอะครับ แล้วค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับต่อคน ลูกค้าคือใครบ้าง
Growth rate ที่คิดไว้อะฮะ test ยังไงครับ
บริษัทที่มีตอนนี้มูลค่า 22 ล้านทำไมถึงคิดว่าบริษัทมีมูลค่าเท่านี้ตอนนี้
เพราะว่า Shark Tank เขาเป็นเหมือนนักลงทุนเขามีหุ้นด้วยนะเท่าที่เราดูรายการอ่ะคือเขาแบบสัดส่วน 5% 10% ลงทุนเท่านี้ถูกป่ะแต่แบงก์อ่ะไม่ได้ไปเอาหุ้นกับคุณไงแต่แบงก์ให้เงินคุณยืมเพื่อไปลงทุน เพราะฉะนั้นอ่ะใจความสำคัญของการให้เงินของแบงก์คือแบงก์เขาเชื่อมั่นว่าถ้าเขาให้เงินคุณแล้วว่าคุณจะเติบโตและคุณมีเงินได้คืนกลับมาจ่ายหนี้จ่ายดอกเบี้ยให้เขาได้ และทำยังไงที่จะทำให้แบงก์เชื่อมั่นได้ นั่นคือแผนธุรกิจ ถ้าเรามีแผนธุรกิจแบงก์ก็จะเห็นแล้วว่าอ๋อนี่มันมีแผนนะเขาก็จะไปคำนวณตัวเลขทางการเงินแล้วว่าอ๋อตัวเลขตัวนี้นะ cash flow ตรงนี้นะมันจ่ายหนี้คืนได้ความสามารถจ่ายหนี้มันอยู่ตรงนี้นะแล้วเขาก็จะเห็นถึงประสบการณ์ในการทำงานการทำธุรกิจของเรา แล้วก็ความเป็นไปได้ของโครงการนั้น เพราะฉะนั้นคือแบงก์อ่ะดูละเอียดอยู่แล้วแหละจากการที่พี่อยู่สายสินเชื่อ SME มา แล้วต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าถ้าเราไม่ทำแผนธุรกิจ ถ้าเราไม่พูดถึงธุรกิจของเราอ่ะคุณว่าเขาจะรู้จักธุรกิจของเราได้ดีเท่าตัวเราหรอ นั่นแหละคือเราต้องทำแผน